สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณวรุษรุ่งขามค่ะนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาครับ
ก่อนหน้านี้เราก็มีการประเมินกันไปบางส่วนเหมือนกันนะคะว่าโอกาสที่เฟดจะลด QE ในการประชุมรอบสุดท้ายมีเหมือนกันเราก็เห็นราคาทองคำนั้นย่อตัวลงมาเหมือนจะรับข่าวนี้ไปแล้วแต่พอลดเข้าจริงๆทำไมยังคงมีแรงขายเหลืออยู่แล้วก็กดดันให้ราคาทองคำนั้นหลุดระดับ 1,200 เหรียญไปได้คะ
ครับในส่วนของมุมมองนักลงทุนนะครับ ยังมองในส่วนของทิศทางราคาทองคำเนี่ยเป็นในส่วนของทิศทางขาลงอยู่นะครับ ในระยะสั้นและก็ระยะกลางเนี่ยประกอบกับในส่วนของช่วงปลายปีเนี่ยแรงซื้อที่จะเข้ามาหนุนหรือพยุงราคาทองคำเอาไว้ค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความวิตกกังวล ที่เพิ่มมากขึ้นว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการลด QE ทยอยลดทุกการประชุมทุกๆ ครั้งเนี่ยไปจนถึงปลายปีหน้าครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นนะครับ ตรงนี้ก็ยิ่งสร้างภาพลบ ต่อทิศทางราคาทองคำนะครับ ประกอบกับตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการแข็งค่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็เงินในตลาดทองคำเนี่ยยังไหลเข้าไหลออกจากตลาด จากกองทุนนะครับ จะเห็นว่ากองทุน SPDR เนี่ยก็ยังมีการขายทองคำออกมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะก็คือทุกปัจจัย
อย่างไรแล้วนะครับ ยังแนะนำให้นักลงทุนจับตาดูนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่ราคามีการย่อลงมาทำระดับต่ำสุดของปีนะครับ ตอนคุณเบนเบอร์นันเก้มีการประกาศลด QE เนี่ยช่วงวันที่ 27-28 มิถุนายนเนี่ยราคามีการย่อตัวลงมาแถวๆระดับ 1,180
1,180 ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ประมาณ 2 วันนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเด้งขึ้นหรือดีดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่ราคามีการต่ำกว่าระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ ในรอบนี้ก็เช่นเดียวกันครับโซนระดับ 1,180 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยยังประเมินว่าน่าจะเป็นโซนในส่วนของโซนแนวรับสำคัญในระยะสั้นในระยะนี้นะครับ ต้องดูว่าการย่อตัวลงมาเนี่ยถ้ามีการย่อตัวแล้วนิ่งๆ ไม่มีแรงรับซื้อนะครับเกินกว่า 2 วันขึ้นไปอย่างเช่น 3 วันหรือ 4 วันเนี่ย ลักษณะของตลาดเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการซึมๆลงนะครับ แต่ว่าถ้ามีการย่อตัวลงมาแล้วเริ่มมีแรงรับซื้อยกตัวอย่างเช่นมีการดีดตัวกลับสัก 15-20 เหรียญเป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าแรงซื้อหรือว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าระดับตรงนี้เป็นราคาที่ถูกแล้วอาจจะมีการเด้งขึ้นหรือ rebound กลับเช่นเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะเบื้องต้นคุณวรุษมีการประเมินไหมคะว่าจะมีปัจจัยอะไรอีกไหมที่จะ ทำให้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยราคาทองคำมีโอกาสที่จะหลุดทะลุ 1,180 เหรียญลงมาคะ
ครับ ยังอยากแนะนำให้นักลงทุนนะครับ ติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝากฝั่งสหรัฐนะครับสำหรับคืนนี้จะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 3 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญทีเดียวเป็น
รอบสุดท้าย
เป็น ใช่ครับเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
GDP เนี่ยถือว่าเป็นการรวมการบริโภคการใช้จ่ายการลงทุนแล้วก็การนำเข้าส่งออกของภาครัฐบาลสหรัฐเอาไว้นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะขยายตัวถึง 3.6% ทรงตัวจากคาดการณ์ครั้งก่อนนะครับซึ่งถ้าขยายตัวในระดับดังกล่าวเนี่ยแล้วตลาดรับข่าวในเชิงลบกับตัวราคาทองคำเนี่ยตรงนี้ราคาทองคำต้องระมัดระวังถ้าหลุดระดับ 1,180 หรือว่าแนวรับระดับ 1,177 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาเนี่ยโอกาสที่จะย่อตัวไปหาระดับ 1,162 1,147 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาแล้วแถวๆระดับ 11180 1177 เนี่ยรับอยู่โอกาสที่จะ rebound ก็มีเช่นเดียวกันครับต้องจับตาดูโซนดังกล่าว ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการลุ้นกับตัวเลขที่จะมีออกมาอยู่ระหว่างปริมปริม 1,190 ลุ้นระหว่างจะขึ้นไปกับจะลงมาดูเหมือน downside จะเยอะกว่า upside ข้างบนใครที่มี long position อยู่จุดไหนคะที่จะต้องตัดสินใจถ้าหลุด 1,180 ต้องตัดสินใจปิด position เลยไหมคะ
แนะนำครับว่าอาจจะทยอยลดบางส่วนนะครับหรือว่าถ้าราคามีการ rebound ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดหลุด 1180 ลงไปเนี่ยการดีดกลับขึ้นมาแถวๆระดับ 1195 1190 ค่อนข้างยากแล้วครับแต่ว่าถ้าณระดับปัจจุบันเนี่ยถ้าราคาณตอนนี้นะครับราคามีการทดสอบ 1197 อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงและยังไม่ผ่านระดับ 1,200 นะครับ 1197 1,200 เนี่ยไม่ผ่านถ้าคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยก็อาจจะปิดสถานะในส่วนของสถานะรองเพื่อลดความเสี่ยงลงแต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้คนที่อยากจะ short เนี่ยให้ไปดูแถวๆระดับ 1,212 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าจุดดังกล่าวเนี่ยก็เป็นจุดเสี่ยงขายสำหรับการย่อตัวลงมาของรอบนี้อีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะจริงๆแล้วช่วงปลายปีหลายคนบอกว่าก็เป็นช่วงที่กองทุนต่างๆแต่กองทุนต่างชาติเขาก็น่าจะหยุดทำ position ต่างๆแล้วแต่ทำไม SPDR ถึงยังคงมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องอีกคะ
ครับในส่วนของ SPDR นะครับยังเป็นลักษณะจริงๆ SPDR เนี่ยไม่ใช่กองทุนที่ มีผู้จัดการกองทุนเข้ามาบริหารนะครับแต่เป็นในส่วนของกองทุนที่
ค่ะ ETF อืม
ใช่ครับเป็นลักษณะของแรงซื้อแรงสะท้อนแรงซื้อและก็แรงขายของตลาดนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยจะเริ่มปิดทำการหรือทยอยปิดทำการจริงๆก็ในช่วงของวันคริสต์มาสนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
SPDR ก็ยังคงมีการรายงานในส่วนของการซื้อขายของตลาดอยู่เช่นเดียวกันครับ
ค่ะถ้างั้นเราก็คงต้องลุ้นให้ราคาทรงตัวอยู่ในระดับนี้นะคะไปก่อนส่วนตัวของ Set 50 นะคะ
ครับในตัว Set 50 Index Future นะครับก็ทิศทางยังไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วก็วันนี้ตัวดัชนีก็ยังมีการย่อตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับยังอยากแนะนำนักลงทุนนะครับถ้าตัวดัชนีมีการบีบตัวขึ้นไปไม่สามารถยืนเหนือระดับ 917 จุดได้นะครับอาจจะเสี่ยงเปิดในส่วนของ Short Position นะครับแล้วก็รอรุ้นในส่วนของการย่อตัวลงมาตั้งแต่ระดับ 900 ถึงระดับ 1,195 ก็ปิดสถานะทำกำไรเล่นสั้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของปัจจัยทางด้านการเมืองก็ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็แนวโน้มที่จะมีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เนี่ยโอกาสที่จะถูกเลื่อนหรือขยับออกไปก็มีค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ ไม่เปิด long position สวนขึ้นไปนะคะ
ไม่ตรงนี้ไม่แนะนำครับ แนะนำจังหวะราคาหรือดัชนีมีการ rebound หรือดีดขึ้น แล้วก็เสี่ยงเปิด short ดีกว่าครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับทิศทางของราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้ หลายคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับทองคำย่อตัวลงมาซะแรงเลยทีเดียว หลุดระดับ 1,200 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออน แต่ว่าณระดับที่ลงมาทำโลเมื่อวานนี้ คุณวรุษบอกว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องติดตามดูว่าจะ ทรงตัวยืนทรงอยู่ตรงนี้ระดับนี้ต่อไปได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะ ตอนช่วงที่บอกว่าจะมีการ โอกาสที่จะมีการลด QE ตอนนั้นเนี่ยลงมา 2 วันมาทดสอบหลุดระดับ 1,200 เหมือนกัน หลังจากนั้น rebound กลับขึ้นไป ถ้าณระดับนี้ยังทรงๆตัวอยู่ต่อไปได้ และมีแรง rebound กลับขึ้นมาได้ 15-20 เหรียญ โอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อมีแต่ ถ้า 1 ตัวเลขสำคัญคืนนี้ก็คือ GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐถ้าออกมา 3.6% โตตามที่ตลาดมีการคาดการณ์กันเอาไว้ณระดับที่น่าสนใจที่จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดก็คือ 1,180 เหรียญณระดับโลเดิมรอบที่แล้วนี่แหละค่ะว่ารับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ downside ที่จะเป็นแนวด้านล่างลงมานั้นมีอีกลึกพอสมควรเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีโอกาสได้ลงไปถึง 1,147 ด้วย แต่ถามว่าณจุดๆนี้คุณผู้ชมจะเปิด position short ไหม คุณวรุษบอกว่าโอกาสที่จะเปิด short นั้นได้ แต่รอดูนิดนึงนะคะ รอให้ราคา ในส่วนของทองคำนั้น rebound กลับขึ้นไปก่อนยืนเหนือ 1,200 หรือว่า 1,212 ค่อยเปิด short position ลงมา ใครที่มี long position อยู่ก็อาจจะต้องพิจารณาดูด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจัยในช่วงนี้นั้นยังคงเห็นแนวโน้มทิศทางของราคาทองคำนั้นปรับตัวย่อตัวลงมาต่อค่ะ นี่เป็นภาพรวมในส่วนของทองคำที่เราพูดคุยกันนะคะ ส่วนหุ้นไทยวันนี้ เป็นการซื้อขายที่ค่อนข้างที่จะเบาบางนะคะ ในขณะที่ยังคงมีแรงในขายออกมาในหุ้นตัวใหญ่ๆอยู่ดี กดดันให้ดัชนีนั้น